ผ้าสีเขียวนะ
มาแล้วหลายช่องมาอีกไหมช่องหนึง
ผ้าสีเขียว
ครับ
ไปจะมามัน
ประหยัดเดียว
ฟังพ่อทองใสจ่มให้ฟังครับ
ไปจับมันเห็นรอ โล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 เมื่อนั้นอัดใกล้สีแล้วล่ะ
อืม
อัดหมอลำมาเรื่อยโลกนี่นะ จังไม่ได้อัดสดคู่มือจังว่าอีนกน้อยมันอัดสดคู่มือ มันหูจักไปแต่ที
ไปแย่งเห็นกล่องแห้งก็จะต้องบอกแล้วว่าเขาอีกแค่บอกประวัติเขาอีกแล้วเขาก็รักใครคลิป
สมัยตะกี้เล่นเพชรพิณทองใส่พิณจักตัวเหรียญขึ้นหนึ่งบ่ ใส่จักตัวที่พิณสองตัวเปีย
แรกๆสองโต
อ๋อ
ตัวนั้นยังอยู่บ่พ่อตัวเหรียญแต่ตะกี้ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านเพชรพินทอง
อ๋อ
ถ้าสองตัวกี่คนมาถนัดบ่
ครับตรงนี้นะ
ตัวหนึ่งนั่นเอาไปให้วัด วัดแต่มันดีดขึ้นนี่มีเรื่องมีเล่า
น่ะ
โอ้ย
เอาถวายบาท
เป็นหยังพี่ตัวนั้นคือว่าจังซั่นพ่อ
พินตัวนั้นวัดแต่ดีดขึ้นนี่มีผู้มากวนเหยียดเมียนมันเลยข่อยเอาตี
มีเรื่องเลย
แม่นบ่พ่อ
ข่อยเอาตีสักบูบุมเลย
เอาพิณน่ะตี
บักนักเลงไงทำมึงเห็น
เอาพิณใส่ตี
พิณฟาดเลย
พินไม่
นี่ล่ะ
อันนั้นต้นนั้น
เออ
จะมาเอามามือนั่นบักหาเพิ่นมาแต่ผ่าปลา พ่อก็ตีนักเลงใน ก็พ่อบักเบียดนี่แหล้ว
เอาหิน โอ้
บ้านนี้ตำรวจย่างกายของพนังอยู่คือมือเจ้าโธ่นักเลงเพชรพินทองเขามาตัว
เจอน้องกินเที่ยว
เออ
นี้เพิ่นว่าห่วยมึงคือว่าให้กูจังซี่ว่าสิก็ว่า
อืม
บักบ้านนี่เขาก็เลยไปบอกบักนั้นมันเต้นกวน
อืม
เต้นกวน มันบังผู้เฒ่าคนมันไงว่าสิ
อืม
เพิ่นก็ ส่งบ่พอใจกว่าก็เฉยอยู่แล้วว่าใช่ไหมเนี่ยมันปลื้มอยู่แล้วในใจว่าใช่ไหม
นี่ วิธี นี่ มึงเสร็จ
มือใดก็มีแต่บักภาคนี่กวนหมู่ มีแต่บักนี่ตีหมู่ว่าใช่ไหม
อืมอันนี้ไม่ได้กินมาทัน
บ้านนี่พาป้า
นี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นของแท้คือกันครับสมัยตะกี้
เล่า
พอซุ่มมาเตะกรุงเทพบ้าน
ปลาเนาะ
พอลุงมันกับพอมันมา
อืม
ละบานเนี่ยพอคนไปบอกคำสุดท้าย
ว่า
เศร้าเต้นซะลูก
นี่
เศร้ามันบังผู้เฒ่าคน
มันวางในบ้านพ่อ
มันบ่งาม
มันวางในบ้าน
มึงบ่เป็นพ่อกูพบก็จะบ่เป็นพ่อมือมันไปได้ใส่เจ้าถึงอยู่
ได้ยินนะบ่
เมเบ้เล่อยู่ มัดหนักเห็นได้จริง
โอ้ยอย่าว่าแต่กี่เถอะเยอะนี่ก็จูบหัวชื่อยังซี่ไว้เลย
แต่ละใบซื้อแล้วยังใบบักแห้ง
ไปชื่อยังแห้ง
เป็นตำนานพิณสองโต
อัน
แม่นบ่พ่อ
มันบ่แม่นจังซั่นเด้
บ่แม่นจังซั่นแม่นบ่
พินนี่สามโต
โฟกัสบ่ถือบ่ติดเตรียมกล่องไหน
แต่เริ่มแรกมันมา
ครับ
นพดลซื้อมาตัวหนึ่งเขาไก่เรียกเอาไผเอามัน บักสมบูรณ์ดินทนง ผัดเป็นหลานเคยนพดล บอกหยังก็ซอแต่หัวหน้าตายอยากให้หัวหน้าด่าไป มึงไงอยู่โอ้กูบ่ได้เบิ่งไม้มึงดอก
อืม
เนี่ยอยู่บ้านกับมีพ่ออยากพ่อกินเนี่ยคน เฮ็ดไฮ่ใส่นา ข้อยเป็นคนนักดนตรีที่บ้านนอกที่สุด ย่างแต่บ้านหนองกินเพลไปฮอดท่าวังหิน ข้อยย่างเอา
ท่าวังหิน
ไปฮอดท่าวังหิน นะ ไกลปานใด 22 กิโล จาก ย่างเอา
หน้าโรงเรียนเบญ
หน้าโรงเรียนเบญเหรอ
ข้ามมูล
เออ บาดนี้เห็นนักเต้นหลายๆ เขาไปตักอาบน้ำมูลน่ะ พวกกันนักเลงท่าวังหิน เพชรพิณทองเพิ่นมีค่ายมวยนำ ถามว่าเพิ่นเห็นนักเต้น อันเพิ่นก็เว้าแซวนี้นะ ก็พวกหมู่ข่อยนี่แหล้วไปตีแม่มันนักเลงพวก อันท่าวังหิน ถามนี่ล่ะ เจ้านายพอบักโก้นี่แน่นอน
แต่พออยู่ต้องหาประตูแดง โอ้
พ่ออยู่ปืนใหญ่ ข้างสลอไปนั่น
ครับ ครับ ครับ
นั่นล่ะ
พ่อ ผมถามแน่ พ่อเป็นปรมาจารย์มือพิณ ในการเล่นพิณของอีพ่อนี่ อีพ่อมักลายใดมากที่สุดในอีพ่อที่เล่นมา
คือเพราะว่าเอาลาย
ที่อีพ่อมัก
ดีดให้พระเจ้าอยู่หอรอเขา
ลายหยังพ่อ
ลายปู่ประหลาด นี่ละ ลายธงนี่ละนี่ ลายธงผู้ลาวห้องไห้นี่ละ ยังมา บักนี้ขับรถมาใส่ทุ่งจุฬาห้องไห้นี่ละ ตัวมึงขับรถอยู่อยู่นี่เราไปดิ
พอลองปากว่าจังไงเบิ่ง
ฮะ
ปากว่า
โอเค เดี๋ยวค่อยเปิดให้ก็ได้
เอาพิณบ่
แม่น
ผีเนาะ
พอได้คำมันก่อน
ได้ครับ ครับ
ติงติงติง
เคยฟังอยู่ ปู่ประหลาดเคยฟัง
จังจังตาละลังตาลิละเลละลุนตุย
แต่ก่อนชื่อลายมัน
ชื่อลายรุ่นตุย
รุ่นตุย
เออ บ้านเฮาคันหม่องใดมันม่วนเขาสิขอ เล่นลายรุ่นตุยนะให้พ่อฟังเนี่ย เล่นลายรุ่นตุยนะพ่อฟังเนี่ย
ตุย ผีผีเนาะ ผีผีบ่
บ่ได้ บ่ได้
ลายนี่
มันบ่ม่วน
กระจายในที่ บ่ กระจายมาก
เล่นลายนี่คนแรกของประเทศไทยอะ ครับ ชื่อว่าบุญสู้โนนแก้ว อยู่กันทรารมย์ บ้านโนนสัง
บ่แม่นพ่ออีพ่อตัวนี้
ฮะ
บ่แม่นอีพ่อเล่นก่อนหมู่บ่
บ่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามือพิณผู้นั้นเป็นลูกศิษย์หมอลำพ่อข่อย เพิ่นซ้อมหมอลำยามใดข่อยก็ตอดเข้าไปโลด
มันบ่ได้ชื่อว่าลายปู่ปาหลานแต่ทีแรก
บ่ มันชื่อลายปู่ปาหลานนี่มาใส่บางใดนี่ บางมันเพชรพิณทองมาเล่นอยู่สุวรรณภูมินี่
เพชรพิณทองมาเฮ็ดผู้ใดเป็นผู้ตั้งชื่อเพชร ปู่ปาหลาน
ปู่ปาหลาน
อ๋อ
ถามได้ข้อมูล
นั่น
ลองศึกษา
เว้านี่ เว้าซื่อๆเลย สาธุ บ่แม่นเว้าคุยเว้าหยัง แต่กี้บ่นึกว่าพ่อสิได้ไปอยู่วงเพชรพิณทอง อันวงดนตรีมันเป็นหยังคนคือเบิ่งหลาย บัดหมอลำมาคือหน่อย นี่ข้อยไปน้อยใจนำหมอลำพ่อนี่ไปลำในเมือง บาดนี้ บัดอยู่นำหมอลำพ่อนี่บ่พอ 100 คนครับ ไปเล่นอยู่วัดสีทองคู่มื้อนี่ล่ะ วัดสีทอง วัดมีพระแก้วมรกตนี่ล่ะ อยู่วัดอุบล บัดพ่อย่างมาบาดนี้วงดนตรีทหารไปเล่นอยู่หั่น คนเบิ่งจนไปใกล้วงก็บ่ได้ พ่อเลยอยากอยู่เพชร โอ้ อยู่นพดล เพิ่นเป็นนักจัดรายการ คันแม่นคู่มื้อนี่เขาเอิ้นว่าโฆษกวิทยุ
ดีเจ
แต่คราวพ่อ
ดีเจบ้านเฮา
ไป ไป ไปแล้ว
ไป ไป
แปดมื้อบ่จบ
ว่าแปดมื้อก็บ่จบครับพี่น้อง
โอเค
กลับมา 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 กลับมา
ตามพิธีกรเด้อ ตามพิธีกรเด้อ
ครับ